ทำไมคาริน่าทาลิปสีสดๆ ชัดๆ แล้วดูเข้ามาก แต่สำหรับหนิงๆ จะเหมาะกับการทาลิปสี softๆ nude ๆ มากกว่า คลิปนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนรู้ด้วยว่าเราควรทาลิปสี soft หรือสีสดดี คือเวลาเราแต่งหน้า ถ้าเราอยากให้จุดไหนเด่น เราก็ต้องเน้นสีตรงนั้นให้ดูสดแล้วก็ชัดที่สุด แต่ถ้าเราไม่มั่นใจจุดไหนก็ให้เบามือหรือใช้สี soft ๆไปเลย แล้วค่อยไปเน้นความชัดตรงจุดที่เรามั่นใจแทน ซึ่งพอมาวิเคราะห์ใบหน้าของสองคนนี้ จะเห็นว่าพี่หน้ามีช่วง lower face ที่เรียวเล็กมากๆ หรือที่คนชอบพูดกันว่าหน้ายุงนั่นแหละ ซึ่งการทาลิปสีสดๆ ชัดๆอ่ะก็จะเป็นการดึงความสนใจมาที่ lower face ได้แบบทันทีเลย ก็เลยเหมือนเป็นการตอกย้ำความหน้าเรียวเล็กของพี่หน้า ให้ดูเป็นจุดเด่นขึ้นไปอีก แต่ใบหน้าช่วงล่างของหนิงๆ จะดูchubby มากกว่า ซึ่ง lower face อาจดูหนักเกินไป ถ้าเราใช้ลิปสีสดหรือเข้มเกิน ดังนั้นลุคเมคอัพช่วงหลังก็เลยเน้นสีลิป nude nude soft ๆแล้วจะไปเน้นการแต่งตาที่ดูเฉี่ยวๆ ขนตาชัดๆ แทน ซึ่งการย้ายจุดโฟกัสไปที่ดวงตาหรือว่า upper face จะทำให้ลุคดูโตขึ้นด้วย พิมมองว่าหนิงหนิงโฟกัสที่ตาก็คือถูกต้องมาก เพราะว่าเป็นคนที่ตาสวยมีเสน่ห์ตาก็คือเรียวยาวเฉียงขึ้นแบบน้องแมวเลย ปกติทุกคนชอบทาลิปสีสดหรือสี soft กันบ้าง คอมเมนต์กันมาด้วยนะ